ครับพบกับBOONLERT SUB BASS ครับ วันนี้ยังอยู่ที่งานบวชเช่นเคยครับ วันนี้พามา ชม ทีมงานของเจริญศรีครับเจริญศรีแสงเสียงครับ บ้านดอนคาสุพรรณบุรีครับวันนี้เราลงงานบวชนะครับ
มาเถอะนะพวกเรามารำกลองยาวแต่วงหน้าหน้ากลองยาวนั้นรำไม่ยาก
ใช้ตู้กระแทกข้าง
มารำนานา
21 นิ้ว 6 ใบ ปากฮอน 4 นะครับ แหลม 12 นะครับ
มาสิพวกเรามารำกลองยาวหน้าหน้ากันหน่อย งานนี้ไม่มี
เดี๋ยวชุดเครื่องปรุงครับ
กันหน่อยป้าต้อยอาตี ลุงทอดแกป้อนงามจังน้องเล็กปลาตายังลุง
ปลั๊กไฟครับ EQ
เด็กๆรำได้ผู้ใหญ่รำ
Crossover Mix ระบบเสียงสันซาวนะครับสุพรรณบุรี
รำไปจะได้ มารำนานา
ใช้ พาวเวอร์แอมป์ 4 ตัวนะครับ
มาเลย
ขับแหลมแล้วก็ขับกลางเบส
กับพี่น้อย งานนี้อย่าให้มันปล่อยมารำกันหน่อยก็ได้ว่าแฟนใหม่ไม่มี บอกอีกก็ได้ว่าแฟนใหม่ไม่มี
พื้นที่ในงานก็ คับแคบไปสักหน่อยนะครับบ้านเจ้าภาพเขาก็เลย ใช้เสียงได้ไม่มาก
งานนี้อย่าให้มันปล่อยมารำไม่ยากรำไปจะได้บุญมา มารำนานา
คลิปสั้นๆนะครับให้เพื่อนสมาชิกได้ติดตามรับชม ผู้ที่ชื่นชอบเครื่องเสียงครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ